สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับซอมบี้แมนประกายแสง NuTTy นะครับผมแหมเราอยู่ใน DP But Nobody X นะครับซอมบี้แมน มาแล้วใกล้มาแล้วนะครับผมคลิปที่จะ on air ไปน่าจะเป็นวันที่ 28 นะครับวันที่ 1 เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ 1 ผมไลฟ์แน่นอนนะครับไลฟ์ก็น่าจะช่วงประมาณช่วงเย็นนะครับผมช่วงเย็นก็เดี๋ยวมาดูศึกดวล ฮีโร่หรือปีศาจดีวะฮีโร่ดิเพราะซอมบี้แมนเข้านะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน พลังพี่บัตเฮ้ยแต่มา spoil ตั้งแต่ต้นไอชื่อคลิปแล้วหรือเปล่าวะแต่จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มา <laughs> หลังจากโฆษณาไปนะครับผม นี่เลยฮะ500 ล้าน500 ล้านคุณพระหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้าน พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับผม และแล้ว พลังทีมพี่บัสก็ขึ้นมาเป็นที่500 ล้านเป็นที่เรียบร้อยครับปรบมือ สุดยอดมากๆครับทีมงานนะจัดไปครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกกันว่าแต่ละตัวใส่ของอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของ Southeast Asia เลยป่ะ น่าจะใช่นะสำหรับ patch ที่ patch เท่ากันอะ ถ้า patch เท่ากันคือพี่บัสน่าจะเป็นพลังอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วนะครับผม500 ล้านผมว่ายังไม่มีใครถึงนะครับทีมงานก็บอกจัดให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวละครกันเลยสำหรับพวกเฮาอะไรพวกนี้อยากดูกันไหม ถ้าอยากดูต้องกดไลค์กันเยอะๆหน่อยละ
じゃあ妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
ถ้าอยากดูก็ต้องกดไลค์กันเยอะๆหน่อยละมาดูตัวแรกกันกระบองเหล็กครับ7 ดาวเอ้ยไม่ใช่6 ดาว 5 ดาวม่วงนะครับผม6 ดาว 5 ดาวม่วงเนาะพลังอยู่ที่87 ล้านเลยนะ87 ล้านนี่เกือบ100 ล้านเนี่ยเกือบ100 ล้านเฉลี่ยน่าจะแบบว่าเกือบ100 ล้านทุกตัวแหละเพราะว่ามันรวมกันได้500 ล้านเนาะมันลงได้6ตัวในทีมนะครับผมมันลงได้6ตัวในทีมเลเวล145เนาะแล้วก็มา passive พิเศษขั้น3นะครับกระบองเหล็กตัวนี้บอกเลยว่าตึงสุดในเซิร์ฟแล้วล่ะตึงสุดในเซิร์ฟแล้วนะครับผมอ่ะมาไล่ดูกันเลยไอ้ต้องดูนี้ก่อนต้องดูนี้ก่อนเดี๋ยวน้องบอกไม่ได้เปิดตรงนี้ให้ดูแล้ว อ่ะตรงนี้ฮีโร่ขั้นพิเศษขั้น9นะครับยังไม่ได้ขั้น10นะขั้น9นะครับตรงนี้ขั้น9เนาะ สายพิเศษขั้น10นะ อัพสุดแล้วนะครับผมสำหรับสายพิเศษนะครับส่วนระดับพิเศษอยู่ที่ ชั้น 6 นะครับผมชั้น 6 นะครับผมขั้นที่ 6 นะ ขั้นที่ 6 ชั้นที่ 6 อะไรนะขั้นที่ 6 นะครับผมพัฒนาครับตรงนี้แล้วมาจริงๆเป็นสมาชิกด้วยนะยังไม่ได้เลเวล150ด้วยนะ ถ้าเลเวล150นี่โคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายแน่นอนนะครับผมนี่เป็นสมาชิกเนาะ skill แน่นอนนะปลดอันนี้ผมว่า ตัวหลังๆผมไม่พูดถึงเรื่อง skill แล้วกันเพราะว่ามันเต็มหมดอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวรองตัวหลักมันเต็มหมดนะครับผม ปลดขีดก็จะเป็น 6 ดาวนะครับปลุกตื่นก็จะเป็น 5 ดาวม่วงนะครับประวัติปลดหมดนะครับรวมถึงบริจาคชิ้นส่วนแล้วมาดูทักษะกันครับทักษะเนี่ยใส่ทักษะเข้าหาเนาะไล่ damage โจมตี 24% นะครับผมแล้วก็แผ่นกำลังเลเวล9นะครับเพิ่ม HP กับเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม HP ขึ้นอีก 9% นะครับอย่างโหดโคตรโหดเลยแหละตรงนี้ต่อมาเป็นแทงทะลุนะครับผมเลเวล8เนาะ แล้วก็แทงทะลุเลเวล8อีก2อันครับแล้วก็หัวใจเลเวล9อีก1อันนั่นเองเอามาดูอุปกรณ์กันบ้างครับตรงนี้อุปกรณ์ก็โทรศัพท์มือถือ4ดาวนะครับตาระดับ S ก็เต็มกันไปอุปกรณ์ตรงนี้เลยฮะ HP เปอร์เซ็นต์เป็นเซตจักรกลนะครับผมลด damage ลานประลอง10ระเบิดใกล้ตายเพิ่ม damage ลานประลองอีก10นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ HP 2นะครับ 6% ลด damage speed ต่ำแล้วก็อัตรารักษา 20% นะครับ กางเกงครับลด damage ทีม 20% ระเบิด rune level 2นะครับผมถุงมือครับอัตราดูดเลือด 20% ครับบั่นทอนทรหดนะครับโอ้โหบั่นทอนชำนาญไม่ย่อท้อ-1นะครับผมอย่างโหดนะครับผม มาดู status กันบ้าง status ตรงนี้โจมตีอยู่ที่ 3,185,889 นะครับป้องกัน 17,000 เอ้ยไม่ใช่ 17,000 ล้าน7นะครับล้าน7ล้าน7นะครับ HP 49 ล้านนะเกือบ50 ล้านเกือบ50 ล้านเลยนะครับผมอัตราเกี่ยว 62% damage คิด187นะครับผม อ่ะนี่สำหรับตัวแรกกระบองเหล็กต่อมาครับ Goketsu นะ Goketsu มาที่บวก4นะฮะเป็นหัวหน้าทีมเนาะเป็นหัวหน้าทีมตรงนี้นะครับผม5ดาว5ดาวม่วงเนาะเลเวล150นะครับผมพิเศษตรงนี้ทีมพิเศษขั้น7เนาะสายพิเศษขั้น7ระดับพิเศษ ระดับมังกรพิเศษขั้น4นะครับผมขั้น4อ่ะ status กันก่อนเลยโจมตีเกือบ3ล้านนะครับผมโจมตีเกือบ3ล้าน น่าจะเน้นที่ HP 47 ล้านนะพอๆกับกระบองเหล็กเลยนะครับผมอัตรา critical 50 damage คิด187นะครับผม บล็อกนี่เกือบ 100% เนาะบล็อก damage เท่าไหร่เท่ากัน บล็อกเท่ากันบล็อกเท่ากันโอเค มาต่อมา passive พิเศษขั้น3นะครับผม passive พิเศษขั้น3มาดูทะลวงก็เต็มหมดนะครับผมเต็มหมดตรงนี้5ดาวปลดโจมตีไป2ช่องเนาะ5ดาวม่วงนะครับปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนแล้วต่อมาทักษะแทงทะลุเลเวล8 2อันนะครับผมแล้วก็แผ่นกำลังแข็งกำแพงแข็งกำลังแข็งเลยกำแพงแข็งนะครับถูก critical ลดลง 24% นะครับผมเพิ่มค่า HP ด้วยเพิ่มอัตรา เพิ่ม damage ulti ด้วยอีก 6% นะครับนี่เลเวล8เนาะต่อมาโอ้โหกำแพงแข็งเลเวล8อีก2อันนะครับแล้วก็แทงทะลุเลเวล8อีก1อันนั่นเองพลังเลยเยอะมากๆเลยนะครับผมพลังมาอยู่ที่85ล้านเนาะ อ่ะต่อมาไอเทมเฉพาะก็ 3 ดาวนะครับผมกำไลเหล็กเนาะ ตาระดับมังกรดาวเต็มนะครับ อุปกรณ์ครับตรงนี้เป็นเซตจักรกลเหมือนกันนะครับ เน้น HP HP เปอร์เซ็นต์เหมือนกระบองเหล็กเลยนะครับผม อันนี้ก็โจมตีหมู่ครับ 6%เคลื่อนไหวฟื้นฟู 2 นะครับ ลด damage ลานประลอง 10 นะครับ แล้วก็รองเท้าครับอัตรารักษาบวก10กระหน่ำความเร็วสูงขั้น 2 นะ แล้วก็ HP ขั้น 2 นะครับบวก 6%นั่นเอง ต่อไปกางเกงครับ โจมตีหมู่เพิ่ม damage 6%นะครับ ระเบิด rune นะครับผม แล้วก็ลด damage ทีม 10%นะครับ ถุงมือครับอัตราดูดเลือด 10%แล้วก็คัดลอกเอฟเฟกนะครับผม คัดลอกเอฟเฟก เมื่อโจมตีเป้าหมายหลัก ที่ติดเอฟเฟกอยู่จะมีโอกาส 100%ที่จะทำคัดลอก เอฟเฟกนี้ให้กับศัตรูในแนว ตั้งเดียวกันนะครับ ก็ คล้ายๆเซตเดรสนะครับ เอาเรื่องนะฮะ อันนี้เอาเรื่องเพราะว่าไปโจมตีหมู่ด้วยแหละ แต่ว่า target ของมันอะ target ของมันที่จะโดนนะครับ ตรงนี้ อ่ะ มาดูการ์ดกันบ้างครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กระบองเหล็กลืมให้ดูการ์ดขอโทษ
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
มากลับมาที่กระบองเหล็ก โทษโทษโทษ ขออภัยนะครับ มาดูการ์ด buff ฮีโร่กันก่อนฮะ ตรงนี้ โอ้โห ดาวม่วงมาเต็มนะโบนัส HP 2 แถวแล้วพลัง HP 3 แถวนะครับ แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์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 และ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม HP นะครับ การ์ดอาวุธครับ อัตรา critical 3 แถว พลัง HP 2 แถว แล้วก็ HP HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โห เอาเรื่องจัดอาตาระดับ S นะครับ เพิ่มต้านทานโล่คุ้มกัน 60%นะ เปลี่ยนเป็นค่า HP นะครับ เพิ่ม damage โบนัส เพิ่ม HP เพิ่ม damage โบนัส เพิ่ม HP โจมตี HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์และ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วน Goketsu นะครับ ก็ดาวม่วงมาเต็มเหมือนกันนะครับ โบนัส HP โบนัส HP โบนัส HP โอ้โห HP HP นะครับ HP HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์โจมตีและ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อไปต่อสู้นะครับ อัตรา critical 2แถวนะครับ HP HP แม่นยำ 12% HP เปอร์เซ็นต์โจมตี HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์โอ้แม่เจ้า แล้วต่อไปมังกรครับ โล่คุ้มกัน 30%ลด damage 12% 2 แถวแล้วลดป้องกันนะครับ ลด damage โบนัส 12% HP เปอร์เซ็นต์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 และ HP เปอร์เซ็นต์โอ้โห สุดยอดฮะ นี่คือ Goketsu นะครับ บวก 4 นั่นเอง ต่อมาครับ ลูกรักครับ แฟลชประกายแสงนะพลัง 85 ล้าน แพ้4พิเศษขั้น 3 เช่นกัน พิเศษมาตรงนี้พิเศษขั้น 9 นะครับ สายพิเศษก็ขั้น 9 ระดับพิเศษระดับขั้น 6 นะครับผมเป็นหัวหน้าทีมเนาะเป็นหัวหน้าทีมนะครับ โจมตี7ล้าน4แสนนะครับ HP 22 ล้านนะครับ ความเร็ว 5 9 4 นะครับอัตรา critical 68% damage คริ 197%นั่นเองนะครับสำหรับแฟลชประกายแสงตัวนี้ นะครับแน่นอนว่าเต็มหมดนะครับผมนี่ 6 ดาว 5 ดาวม่วงเนาะประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนแล้วมาทักษะตรงนี้คมดาบเลเวล9ฮะแทงทะลุเลเวล8และแผ่นต่อต้านเลเวล8นะครับผม ต่อมาก็นี่ฮะแผ่นห้าวหานะไล่โจมตี 24% 2 อันนะ 2 อันนะแล้วก็คมดาบเลเวล9อีกอันนึงฮะโอ้โหไม่ตึงไม่รู้ว่าไงแล้วแฟลชประกายแสงนะฮะโจมตีอย่างหนักหน่วงเนาะหูกระต่ายดาว 4 ดาวนะครับตาระดับ S up เต็มเนาะ อุปกรณ์ก็เป็นเซตจักรกลเช่นกันนะครับเป็น 6 ดาว 6 ดาวม่วงนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยแต่เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีขั้น2นะ6%นะครับอัตรารักษา 20%ลด damage speed ต่ำแล้วก็โจมตีขั้น 2 6%กางเกงโจมตีหมู่ 6% ถุงมือครับอัตราดูดเลือด 20%และบั่นทอนทรหดนะครับลบชำนาญไม่ยอมถอนลบ2อ่ะ จัดยาโดอย่างโกงนะฮะตรงนี้แล้วก็การ์ด buff ก็ดาวม่วงเต็มอีกแล้วนะครับผมโบนัสต่อสู้โบนัสต่อสู้โบนัสต่อสู้พลังโจมตี HP พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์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 และโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหการอาวุธครับอัตรา critical 2 แถวเนาะอัตราต้านทาน 1 แถวลดป้องกันและผลต้านทานโจมตีเปอร์เซ็นต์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 และโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหมาต่อครับเอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะโอ้อันนี้น่าจะโหดที่สุดแล้วหรือเปล่า อันนี้น่าจะโหดที่สุดครับ การ์ด buff ระดับ S นะครับเพิ่ม Critical Damage 60% เสริมเป้าหมายหลักนะครับอัตรา damage 3 แถวนะอัตราลด damage 1 แถวโจมตีเปอร์เซ็นต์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 และโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห และนี่คือแฟลชประกายแสงอะ โอ้บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมสำหรับแฟลชประกายแสงต่อมาครับยุงครับ นี่คือ Mosquito Girl UR บวก4นะครับผมเป็นหัวหน้าทีมเช่นกันพลัง 83 ล้านนะครับพลังแพ้4พิเศษขั้น 3 เช่นกันนะครับเป็น 5 ดาว 5 ดาวม่วงเนาะมาดูพิเศษกันบ้างครับขั้น 7 นะครับทีมพิเศษขั้น 7 สายพิเศษขั้น 8 นะครับระดับพิเศษขั้น 4 นะครับผมตรงนี้มาดู status กันโจมตี 7 ล้านเหมือนกันนะ7ล้าน1แสนนะครับอันนี้ความเร็ว 508 เนาะ HP 21 ล้าน อัตรา critical 80% damage ที่ 197.95% นะครับผมน่าจะเท่ากับแฟตเลย damage cri เท่ากับแฟตนะครับผมเอ้ยไม่เท่าดิ เฮ้ยเท่าโอเคแต่อัตรา cri ไม่เท่า damage cri เท่าแต่อัตรา cri ไม่เท่าอ่ะ แน่นอนว่าเป็นหัวหน้าทีมนะครับอัพเต็มหมดนะ มาโจมตีอัพตรงนี้3ไป3ด้วยนะอัพตรงนี้ไป3นะครับเป็น5ดาว5ดาวม่วงประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนแล้วมาดูทักษะกันครับคมดาบเลเวล9 2อันนะ แล้วก็แผ่นทรหดเลเวล8นะครับอลละหมาดเลเวล8ทรหดเลเวล8และคมดาบเลเวล9อีกอันหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าไม่มีแทงทะลุเนาะเน้นพลังโจมตีเป็นหลักนั่นเองนะครับผม ดาวจี้จลัดนะครับจี้ดาวจลัดนะครับผม3ดาวตาระดับอสูรดาวเต็มนะ อุปกรณ์นะครับโจมเป็นเซตจักรกลอีกแล้วนะครับ6ดาวม่วงเหมือนเดิมโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดนะโจมตีแนวตั้งเพิ่ม damage 6%ระเบิดใกล้ตายเพิ่ม damage ลานประลอง 10%นะครับผมอัตรารักษาลด damage speed ต่ำโจมตีขั้น 2แล้วก็ลด damage ทีมและอัตราดูดเลือดนะครับมียุงต้องดูดเลือดนะครับผม แล้วเราดูการ์ด buff กันบ้างครับโบนัสต่อสู้3แถวพลังโจมตีพลังโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์และโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหถ้าเกิดตรงนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่โคตร น่าจะเป็นการ์ด buff ที่คีเวอร์ที่สุดในเกมแล้วอันนี้เวอร์มากเวอร์จัดนี่ฮะอันนี้แหละของจริงโอ้นี่ก็โหนี่ก็เวอร์เหมือนกันอัตรา critical 3แถว HP โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีปกติและโจมตีเปอร์เซ็นต์นะต่อมาการ์ด buff อสูรนะกันหน่ำนะครับชำนาญกันหน่ำก่อนโจมตีพลังโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 18% อันนี้น่าจะเอาของเฟย่าเปลวไฟมาหรือเปล่าอัตรา damage 3แถวนะพลังป้องกัน1แถวโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์และโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเองและนี่คือ Mosquito Girl UR นะครับผมนี่ passive พิเศษขั้น3มาตลอดเลยนะ ต่อมาครับ core หลักในปัจจุบันนี้นะครับ โอ้โหจักรพรรดิเด็กครับ passive พิเศษขั้น 3 เช่นกัน 83 ล้านและเป็นสมาชิกเนาะพิเศษตรงนี้ฮีโร่ขั้น 7 นะครับสายพิเศษเทคนิคเป็นขั้น 8 นะครับระดับพิเศษเป็นขั้น 6 นั่นเองนะครับผม status ตรงนี้โจมตี 3 ล้านเนาะ HP 45 ล้านโอ้โห HP โคตรเยอะโจมตีก็ไม่ธรรมดานะ5ให้ 3 ล้านนี่เยอะนะครับความเร็ว 5 7 8 นะครับอัตรา critical 38 damage คี187 นะครับ5ดาว5ดาวม่วงบวก 2 กันมาเพราะว่าเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับ skill แน่นอนครับปลดขีดก็โอ้โหมีป้องกันเสริมมาด้วยนะครับผมโจมตี 3 แถว ปลุกตื่น 5 ดาวม่วงนะครับประวัติปลดหมดยกเว้นบริษัทชิ้นส่วนแล้วมาดูทักษะกันบ้างครับทักษะกำแพงแข็งเลเวล8 2 อันแทงทะลุเลเวล8 1 อันแทงทะลุเลเวล8อีก 2 อันและหัวใจเลเวล9ครับแผ่นกำลังเลเวล9อีก 1 อันนั่นเอง โอ้โหมาดูการ์ดกันครับ ดาว Starlight 4 ดาวนะครับตาระดับ S up เต็มนะครับอุปกรณ์ครับอันนี้จะเป็น เซต ใส่บอกแล้วนะฮะเซต G4 นะครับผมเซต G4 นะจะได้โจมตีและ HP บวก 12% นะครับตรงนี้เป็น HP เปอร์เซ็นต์หมดนะลด damage ลานประลองครับ HP ขั้น 2 แล้วลด damage speed ต่ำนะครับ โจมตีหมู่นะครับ แล้วก็อัตราสะท้อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นอะไรมาก ต่อมาการ์ด buff ครับ ก็ 6 ดาวม่วงเหมือนเดิมนะครับผม HP โบนัส HP 2 แถว HP HP ผลต้านทาน HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ ผลแม่นยำและ HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ การ buff ฮีโร่ต่อมาเทคนิคครับอัตรา critical 12%เนาะ แล้วก็ผลต้านทานผลแม่นยำและผลต้านทานอีก 2 แถวรวมเป็น 3 แถวนั่นเองนะครับ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูโจมตีหมู่จำนวนเป้าหมายที่โดนโจมตีโดยตรงมากกว่า 2 ตัวละครฟื้นค่า HP 12%จากปริมาณ damage โดยตรง อ้าวเรื่องอันนี้มันเอฟเฟกต์ปรับแต่งนะครับ โอ้ แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์อีกแถวหนึ่งนะครับ เอาเรื่องจัด มาต่อมาเป็นการ์ด buff ระดับ S เนาะ HP อัตราลด damage 2แถวนะครับ แล้ว HP HP นะครับ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์โจมตีและ HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ และนี่คือจักรพรรดิเด็ก และตัวสุดท้ายครับ ในทีมหลักนะ ที่รวมได้ 500 ล้านเนี่ย นั่นก็คือซูเปอร์อลอยดาร์กชายครับพลัง
あなたの意見が聞きたいな。
76 ล้านนะครับ passive พิเศษขั้น 2 นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่า passive พิเศษขั้น 3 มาตลอดยกเว้นซูเปอร์อลอยดาร์กชายนะครับ แต่นี่ 7 ดาว 5 ดาวม่วงนะครับ พิเศษตรงนี้ฮีโร่ขั้น 7 นะครับ พิเศษตรงนี้ขั้น 8 และ S พิเศษขั้น 6 นั่นเองนะครับ ก็ status มาที่เน้นที่ HP 46 ล้านนั่นเองนะครับ ความเร็ว 612 โจมตีเกือบ 3 ล้านเนาะเกือบเท่าจักรพรรดิเด็กเลย อัตรา critical ก็ไม่ค่อยเน้นเพราะว่ามันไม่ได้เน้นโจมตีครับตรงนี้
あなたの意見が聞きたいな。
เอามาพัฒนาครับแน่นอนว่าเป็นหัวหน้าทีมนะครับ แต่เลเวลยังไม่เต็มนะครับ น่าจะทีมงานน่าจะฟาร์มให้อยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเลเวลเต็มเมื่อไหร่ก็พลังก็เพิ่มไปอีกครับว่า พวกของ สมาชิกก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ skill ก็มาเต็มปลดขีดมาเต็มปลุกตื่นมาเต็มนะครับประวัติมาเต็มนะครับ แล้วก็ทักษะตรงนี้ครับก็น่าจะใส่พวกที่เหลือนะครับ แผ่นต่อต้านเลเวล8นะครับกำแพงแข็งเลเวล8แล้วก็ ทักษะฉีกขาดนะครับเลเวล7ซึ่ง damage ภายในก็มีกระดูกหักนะครับ แต่ว่า อันนี้น่าจะแบบ ใส่แบบที่สุดแล้วนะครับผมแทงทะลุเลเวล7แทงทะลุเลเวล7แล้วก็กำแพงแข็งเลเวล8นั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูการ์ดกัน โอ้โห ผงโปรตีน 4 ดาวครับตาระดับ S up เต็มนะ แล้วก็ดาวม่วงเต็มอีกแล้วนะครับ อันนี้ทีมพี่ ทีม Nobody X นะทีมพี่บัสนะ ไม่มีตัว buff speed เลย เดี๋ยวรอซอมบี้แมนมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ HP HP เปอร์เซ็นต์เป็นเซตจากไซบอกอีกแล้วนะ เซต G4 นะครับ ก็อันนี้ลด damage ลานประลองนะครับ อันนี้ไม่มีออฟเสริมนะ ลด damage ทีมระเบิด rune level 2นะครับ แล้วก็อัตราสะท้อนนะครับ เพิ่มทรหดด้วยนะครับผม เพิ่มชำนาญไม่ยอมท้อบวก1ด้วย เอาเรื่องนะสำหรับซูเปอร์ลอยดักชาย ต่อมาการ buff 5ดาวเอ้ย6ดาวม่วงอีกแล้วครับ โบนัส HP โบนัส HP HP โบนัส HP โบนัส speed มาด้วย HP HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์และ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ เอามาแผ่นต่อต้านครับ นี่มีผลต่อต้าน เอ้ย ไม่ใช่ ผลต้านทาน อัตราต้านทาน HP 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 เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ลด damage ทีม HP เปอร์เซ็นต์และอัตราสะท้อนฮะ ตรงนี้ มีตรงนี้ห้อยดาวเหลืองไว้นะครับผมเอาเท่เลยจังหวะนี้ เดี๋ยวคนรีวิวเพลินบอก6ดาวม่วงหมดไม่พี่อันนี้มันดาวเหลืองอยู่นะครับเพิ่ม damage bonus พลัง HP เพิ่ม damage bonus พลัง HP HP ป้องกัน HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์และ HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับและนี่คือทีมหลักทั้งหมดนะครับนี่ยังไม่รวมตัวยิบย่อยนะไปดูแบบคร่าวๆไหม61 ล้านนะครับ61 ล้าน60 ล้าน59 ล้าน58 ล้าน55 ล้าน
この俺にでかい態度さえ取らなければ
54 ล้านเป็นไง ดูตัวที่พลังน้อยที่สุดดีกว่า
見逃してやってもよかったんだが。
พลังน้อยที่สุด คิดว่าอะไร15 ล้าน15 ล้านอะไรใส่กิกี้ดิใส่กิกี้ยังเป็น100 ล้านป่ะ เมื่อกี้เห็นทีมงานเขาใส่ไว้อยู่เป็นพวกกิกี้ เนี่ยพวกเนี้ยเป็น100 ล้านได้เลยมั้ง ใช่ไหมเป็น100 ล้านว่ะจริงด้วยอยู่ไหนวะ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ใช่ไหมเฮ้ย100 ล้านจริงด้วยว่ะ เฮียพวกกิกี้ลอยยัง100 ล้าน <laughs> โคตรโหด ใช่ไหม100 ล้านเนี่ย เฮียกิกี้100 ล้านอ่ะเดี๋ยวมาดูใน House กันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้อยากให้ดูแบบเร็วๆเนาะนะครับผมเพราะว่าเราก็รีวิวตัวละครไปแบบละเอียดแล้ว นะครับตรงนี้ห้องวิจัยนะครับแน่นอนว่า จักรพรรดิเด็กเลเวล16เนอะบาคุสันเลเวล16ทะเลลึกเลเวล16แล้วก็ดรจีนัสพลังยีนเลเวล16ยุง16จีนอส16นะครับแล้วมาดูพื้นฐานกันบ้างครับก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็ใส่เพิ่มมาได้ก็ใส่จักรพรรดิเด็กเข้ามาแล้วนะครับผม ตรงนี้ ต่อมามาดู rune กับ มาดู rune กับกลยุทธ์นะครับ rune เนี่ยก็ตามนี้เลยครับมันอัพเต็มหมดแล้วนะครับผม เลเวล4เนาะเลเวล4นะครับ7หมดนะครับ เลเวล4 7หมดนะครับเลเวล4 7หมดนะครับ โอ้แล้วก็อันนี้เลเวล4ก็อันนี้เลย5 6 4 3นะครับ5 6 4 3แล้วก็คมดาบนี่ฮะคมดาบที่อันนี้ต้องเลเวล4นะครับผมแล้วก็มามี7แล้วบ้างด้วยนะครับ5ส่วนใหญ่ก็5 6นะครับ5 6 7 5 6 7 8 พลังรวมอยู่ที่นี่เลย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน61ล้านนะครับหน้านี้นะครับต่อมากลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ก็นี่เลยฮะ ก็เป็นแผ่นจู่โจมเนาะฮีโร่แล้วก็สุดไวนะครับสุดใดนี่อัพไม่ได้แล้วนะครับสุดไวนี่เต็มนะครับ ปีศาจนะครับก็จะมีสาหัสกับเนวเน่นะครับดาวก็ตามนี้เลยนะครับอาวุธก็จะเป็นแผ่นเลือดเย็นเนาะไล่ ulti แล้วก็ห้ามขยับนะครับก็จะได้ให้แฟลชประกายแสงไล่ ulti บ่อยๆนั่นเองแล้วก็สูญเสียครับต่อสู้นะครับต่อสู้เป็นสูญเสียกับหยดนะครับผมเทคนิคก็จะเป็นรักษากับลบพิฆานะครับส่วนพลังก็จะเป็นป้องกันตัวและสนับสนุนนั่นเองนะครับผม เหลืออะไรอีกตรงนี้คิดว่า ตึงไหมโอ้ตึงอยู่แล้วล่ะไม่ตึงแล้วจะพลังขนาดนี้ได้ยังไงนะครับผมศูนย์ฝึกนะครับก็แน่นอนว่าน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับผมก็เต็มหมดแล้วตั้งแต่หลายคลิปที่ผ่านมานะครับผมอันนี้คือตัวสมาชิกนะครับผมก็ถ้าเกิด อันนี้ทีมหัวหน้าทีมถ้าเกิดสมาชิกก็จะเลเวล145นั่นเองส่วน skill up เต็มหมดแล้วนี่ก็สบายตัวแล้วครับไม่ต้องอัพอะไรแล้วนะครับผมโอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ เป็นไงขนาดทีมรองยัง100 ล้านอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับผมนี่ครับ นี่อ้าว <laughs> โชว์อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเพื่อความเท่นะครับผมเป็นไงทีม500ล้านพีบัตครับทีมงานเขาจัดให้ก็ขอขอบคุณทีมงานจริงๆที่สานต่อจนมาถึงทุกวันนี้นะครับโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายจริงๆนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนและอยากดูพีบัตต่อไปนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆแล้วก็แชร์ไปให้โลกรู้นะครับว่าพลังอันดับหนึ่งมันอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าไม่ใช่คลิปอาจจะไม่ใช่คลิปหน้าอาจจะเป็นไลฟ์หน้านะครับผมรอดูซอมบี้แมน UR ว่าทีมงานจะปั้นมาสุดขนาดไหนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงๆครับเราเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ